สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวีนัท BT Perfect Car อีกแล้วนะคะ วันนี้วีนัทมีรถใหม่มารีวิวให้ฟัง บอกเลยค่ะว่ารถคันนี้พิเศษมากๆ เดี๋ยวจะพิเศษขนาดไหนไปชมในคลิปกันเลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ BT Perfect Car ให้วีนัทด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะวีนัทอยู่กับเจ้า Toyota C-HR 1.8 Entry ปี 2018 นะคะ บอกเลยค่ะว่าคันนี้เป็นรถปี 2018 ที่ใช้น้อยมากๆนะคะ ใช้ไปแค่ประมาณ 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และต่อไปนะคะไปชมด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED ที่ดีไซน์สวยมากๆค่ะ ดีไซน์เหมาะกับรถทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ กระจังหน้ารถเนี่ยเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วย Kevlar ที่สวยมากๆค่ะ เป็นชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งคันนี้ได้ชุดแต่งจากโรงงานทั้งคันรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงกันค่ะ ไปเลยค่ะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อสีดำสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีล้อแม็กของนาย่าเป็นแม็กทรงสปอร์ตให้ด้วยนะคะ เข้ากับรถที่เป็นดีไซน์สปอร์ตมากๆเลยนะคะ ถัดมาเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าสีดำมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สเกิร์ตสีดำสวยมากๆ ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ คันนี้บอกไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ที่จับประตูเนี่ยสีดำมีฟิล์มกันรอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ที่สวยมากๆเลยค่ะ เป็นรถดีไซน์สปอร์ตที่สวยจริงๆค่ะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ดีไซน์เนี่ยบอกเลยค่ะว่า perfect มากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านท้ายรถกันต่อเลยค่ะ มาเลยค่ะ และคันนี้นะคะในส่วนของด้านท้ายเนี่ยบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ ไฟด้านท้ายเนี่ยดีไซน์สวยมากๆเลยสปอยเลอร์ด้านบนเนี่ยตกแต่งด้วย Kevlar แล้วก็ยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ กล้องมองหลังคันนี้ก็มีให้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายเนี่ยด้านล่างเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำเหมาะเข้ากับรถสีขาวมากๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยค่ะว่าดีไซน์เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ perfect สุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะว่าห้องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะ เหมาะกับเทศกาลที่ใกล้จะถึงนะคะนั่นก็คือเทศกาลปีใหม่ ใครที่กำลังหารถเดินทางกลับบ้านเนี่ยหรือว่าไปเที่ยวเนี่ยคันนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากๆ และก็ยังมีไฟส่องห้องเก็บสัมภาระด้วยนะคะ คันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะ ใกล้ๆเลยค่ะ เชิญชมเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยกว้างอย่างที่นัดว่าไหมคะคันนี้วีนัทการันตีเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะน็อตทุกตัวไม่มีขยับเลยนะคะบอกเลยค่ะว่าคันนี้ perfect มากๆเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเราไปชมในส่วนของห้องคนขับด้านหน้ากันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ ในส่วนของภายในเจ้า Toyota C-HR 1.8 คันนี้นะคะบอกเลยว่าด้านในเนี่ยสวยมากๆเริ่มจากคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำที่สวยหรูมากๆเลยถัดมาเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะที่เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างเนี่ยเป็นช่องแอร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากๆแอร์เป็นแอร์ออโต้ที่แยกอิสระซ้ายขวานะคะใช้งานได้ง่ายมากๆส่วนด้านล่างเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ใช้งานได้ง่ายสุดๆตามสไตล์ของโตโยต้าเลยนะคะคันนี้แล้วก็พนักพิงแขนเนี่ยเป็นสีดำที่สวยหรูมากๆมีช่องเก็บของที่ใหญ่มากๆกว้างมากๆและภายในช่องเก็บของเนี่ยมี power outlet ให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีดำสวยมากๆดูแลรักษาง่ายสุดๆเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรามากๆที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถนะคะคันนี้เบาะดูแลง่ายมากๆและก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่หุ้มด้วยหนังสวยมากๆมี Cruise Control ด้วยนะคะคันนี้หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยสวยอยู่ในตำแหน่งที่มองได้ง่ายมากๆและอย่างที่วีนัทแจ้งไปค่ะคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลขไมล์เพียงแค่ 30,241 กิโลเมตรเท่านั้นย้ำเลยค่ะว่า 30,241 กิโลเมตรน้อยสุดๆเลยค่ะเลขไมล์คันนี้ปี 2018 แต่เลขไมล์น้อยมากๆใช้งานง่ายมากๆแล้วก็เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเดี๋ยวโปรโมชั่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันนะคะ และโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ที่วินัทเนี่ยเตรียมไว้ให้ทุกคนนะคะนั่นก็คือฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79 เท่านั้นนะคะคันนี้นะคะ Toyota C-HR 1.8 Entry ปี 2018 ไมล์เพียงแค่ 30,241 กิโลเมตรเท่านั้นราคาป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านนะคะบอกไว้ก่อนแต่ว่าวันนี้ BT Perfect Car ขายเพียง 689,000 บาทเท่านั้นย้ำเลยค่ะว่า 689,000 บาทถูกมากๆค่ะประหยัดไปเกือบ 200,000 เลยนะคะคันนี้ ถ้าใครสนใจนะคะโทรมาได้เลยค่ะที่ 096 2939 นะคะ รีบโทรมาก่อนที่รถคันนี้จะขายนะคะ และก่อนจากกันวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมรถสวยรถดีต้องที่ BT Perfect Car เท่านั้นนะคะ วันนี้วินัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย